สางดงในคืนเดือนดับภาค2ผจญผียอดหวายตอนที่11เมื่อกระสุนอาคมระเบิดขึ้นส่งให้ร่างผีดิบบูดูผู้เคราะห์ร้ายกลายเป็นฝุ่นเท่าธุลีไปแล้ว แน่นอนแล้วว่ากลุ่มผีดิบพวกนั้น มันต้องออกไล่ล่ามาที่ต้นเสียงอย่างแน่นอน ผู้หมวดหนุ่มออกวิ่งนำหน้า ทิดหมานออกวิ่งตามมาติดๆเมื่อปรากฏร่างอมนุษย์พวกนั้นออกไล่ล่า ซึ่งแผนงานที่พวกเขาวางไว้นั่นคือการออกวิ่งไปที่ชายทุ่งนา แล้วหมายจะใช้คนาเป็นสิ่งกำบังกายให้รอดพ้นจากสายตาผีดิบพวกนั้น ทันทีที่นายแพทย์ทีทัศน์ที่วิ่งแบกร่างของหญิงสาวน้อยมากิน กับนายตุเลาะในบ้าน วิ่งเข้าไปที่ดงนาดกันอย่างตลอดปลอดภัยแล้ว ก็ปรากฏกลุ่มชาวบ้านใต้และคณะซื้อช้างงานที่ได้แฝงร่างเร้นกายอยู่ก่อนแล้ว นายแพทย์หนุ่มรีบวางร่างของสาวน้อยไทยใหญ่ลงอย่างช้าๆเมื่อคณะซื้อช้างงานแห่งปางไม้เมืองแพร่ เห็นท่านนายบ้านวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาก็ต่างกรูเข้ามายังบุรุษทั้งสองโดยพลัน นายบ้านครับแล้วพวกเราที่ออกไปตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ ทั้งผู้กองผู้หมวดไอ้หมานพานหนุ่ย พานเสียงรีบเอ่ยถามขึ้นทันที อ๋อผู้กองผมไม่รู้ครับเพราะผมอยู่กับผู้หมวดและทิดหมาน นายบ้านเอ่ยตอบพานเสียงด้วยภาษาไทยใหญ่ ก่อนจะสำทับมาอีกว่า ตอนนี้พวกเขากำลังออกวิ่งหนีพวกผีดิบบูดูอยู่ชายทุ่งครับ ผู้หมวดฝากผมมาบอกกับนายพรานว่าช่วยรีบส่งวัวธนูออกไปช่วยหน่อยครับ กระสุนปืนที่พอมีมันจะไม่เหลือแล้ว ไม่รู้จะต้านมันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ป่านนี้คงหนีตายอยู่ชายทุ่งนั่นแหละครับ จบคำพูดนายบ้านพานเสียงถึงกับอุทานขึ้น แย่ละผู้หมวดกับทิหมานกว่าผมจะปลุกวัวธนูเสร็จจะไม่โดนพวกมันรุมถึงแล้วหรือ พานเสียงเอ่ยอย่างวิตกก่อนจะรีบเอ่ยบอกคณะอย่างไวถึงเหตุการณ์ที่ผู้หมวดกำลังเผชิญอยู่นั้น แล้วพานเสียงจึงรีบนำวัวธนูออกมา ซึ่งมันก็คือเจ้าวัวธนูไฟนั่นเอง แล้วรีบทำพิธีจุดธูปเทียนบริกรรมคาถาปลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เมื่อทั้งคณะได้ทราบถึงเหตุการณ์แล้ว คุณเด่นชาติและคุณจองภพจึงได้ปรึกษากันว่าจะออกไปช่วยผู้หมวดวินโบและทิดหมานที่กำลังหนีตายอยู่นั้น จึงรีบบอกให้ทุกคนรีบเตรียมตัวออกไปที่ชายทุ่งนานั้น และแล้วปืนก็ถูกทุกๆคนกระชับเข้ามือก่อนจะพากันวิ่งควบจ้ำอ้าวออกไปทันที โดยมีนายบ้านตุเลาะเป็นผู้นำทาง จะเหลือเพียงแต่นายทองนายแสงลุงสางแปงและฟานอี้ถิงที่อยู่เป็นเพื่อนกับพานเสียงในป่าหนาดแห่งนี้ รวมกับชาวบ้านคุ้มใต้กับนายแพทย์หนุ่มที่นั่งหมดแรงอยู่นั้น เมื่อทิดหมานและผู้หมวดหนุ่มออกควบมาได้สักระยะหนึ่งเมื่อทั้งคู่หันกลับไปมองก็ปรากฏกลุ่มผีดิบเหล่านั้นออกติดตามมาอย่างไม่ยอมลดละ เมื่อมองฝ่าความมืดออกไปจำนวนผีดิบวูดูเหล่านั้นที่เหลืออยู่ก็ราวๆ11ตัว อันเป็นชาวบ้านของคุ้มบ้านเหนือที่ถูกเจ้าผียอดหวายกัดคอดูดเลือด จนต้องกลายเป็นผีดิบนั่นเอง เมื่อคนทั้งคู่วิ่งมาถึงคันนาใหญ่ใจกลางทุ่งนา ด้วยสภาวะที่อ่อนล้าทำให้ทิดหมาและหมวดวินโบจึงต้องหยุดพักหายใจหายคอ โดยการหมอบร่างบังกายที่สันคันนาใหญ่ แอบร่างบังกลุ่มผีดิบวูดูเหล่านั้น พางรีบกระชับปืนไว้ในมืออย่างแม่นมั่น รอสาดกระสุนใส่ผู้มาเยือน ด้วยกระสุนปืนของคนทั้งคู่รวมกันเพียงแค่8นัด กับจำนวนผีดิบวูดูที่มีถึง11ตัว หากยังไม่นับเจ้าผียอดหวายลูกพี่ของมัน ดังนั้นกระสุนทุกนัดจึงจำเป็นต้องใช้ให้ได้ผลที่สุด และคงทำได้เพียงรอให้พานเสียง ปล่อยควายธนูออกมาช่วยถึงจะมีโอกาสรอดจากคมเขี้ยวของอสุรกายผีดิบเหล่านี้ กลุ่มของผีดิบวูดูรีบวิ่งไล่เข้ามาไกลตรงสันคนาใหญ่นั้น ทันทีที่ทิดหมานโผล่หัวมามองดูกลุ่มของพวกมัน เมื่อเห็นว่าพวกมันวิ่งมาในแนวกระสุนปืนแล้วทิดหมานจึงรีบเอ่ยบอกหมวดวินโบออกไปว่า มันมาใกล้แล้วครับหมวดยิงมาเลยครับ สิ้นเสียงทิดหมานคนทั้งคู่ก็โผล่ขึ้นจากชายคนาใหญ่ หมวดวินโบรีบยกปืนขึ้นกระชับมือเตรียมยิงอย่างว่องไว กระสุนปืนพาราเบลลัมขนาด9มิลลิเมตร วิ่งออกจากกระบอกปืนสั้นในมือผู้หมวดหนุ่ม3นัดติด เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง ส่งผลให้ผีดิบบูดูที่ออกไล่ล่าพวกเขามาต้องล้มระเนระนาดไฟลุกท่วมร่างไป3ตัวจนทำให้กระสุนเกลี้ยงจากแมกกาซีน แล้วผู้หมวดหนุ่มก็ออกควบไปยังเบื้องหน้าที่ตอนนี้ทิดหมานกำลังวิ่งไปตั้งหลัก ยกพานท้ายปืนคาบินเข้าประทับบ่ารออยู่ก่อนแล้ว ร่างผีดิบบูดูปรีตามผู้หมวดมาก็เข้ามาถึงแนวกระสุนปืนคาบินของทิดหมานทันที เสียงปืนคาบินระเบิดออก5นัดติดเปี้ยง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  ซึ่งแน่นอนกระสุนที่พุ่งแหวกอากาศออกไปนั้นแม่นราวจับวางส่งผลให้ผีดิบเหล่านี้กระเด็นหงายหลังล้มไป5ตัว เกิดเป็นไฟลุกไหม้ท่วมร่างทำให้จำนวนผีดิบบูดูสมุนเจ้าผียอดหวายจะเหลือเพียงแค่3ตัวเท่านั้น ทว่ากระสุนที่ปืนคาบินในมือทิดหมานก็หมดจนเกลี้ยงทั้งแมกกาซีนเช่นกัน อันว่าคนเพียง2คนจะสู้กับผีดิบบูดูที่มีจำนวนถึง3ตัวด้วยมือเปล่านั้นก็เห็นจะแย่อยู่เหมือนกัน ตอนนี้ทิดหมานและหมวดวินโบ คงได้แต่ขอภาวนาให้มีชาวคณะออกมาช่วยเหลือหรือไม่ก็รอแต่วัวธนูไฟของพานเสียงมาช่วยเท่านั้นเอง ในตอนนี้ที่กระท่อมกลางทุ่งนาทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านเรียบชายเขา เมื่อมีเสียงปืนของทิดหมานและผู้หมวดวินโบระเบิดขึ้นผู้กองเริงที่นั่งอยู่กับอ้ายหนุ่ยและเด็กน้อยผู้นั้นก็พอจะคาดคะเนได้คร่าวๆว่ากระสุนปืนดังกล่าวนั้นมันเป็นของกลุ่มคณะซื้อช้างงานที่คงจะปะทะกับเหล่าอมนุษย์อยู่กลางทุ่ง แย่ละสิพานเสียงปืนที่ระเบิดอยู่ที่กลางทุ่งนั่น ต้องเป็นคณะของพวกเราแน่นอน สิ้นเสียงผู้กองเริงทิดหมานรีบเอ่ยรับมาว่า ใช่แล้วล่ะครับกองคงจะเป็นพวกเราที่กำลังปะทะกับไอ้ผีพวกนั้น เรารีบไปดูเถอะครับ จบคำพูดของอ้ายหนุ่ยผู้กองเริงรีบพยักหน้ารับก่อนจะรีบให้เด็กชายผู้นั้นไปหมอบอยู่ที่กองฟางที่ชาวบ้านได้ขนมาไว้ให้วัวควายกินในหน้าแล้ง แล้วผู้กองหนุ่มรีบหอบฟางเหล่านั้นมาทับถมร่างของเด็กชายผู้นี้ไว้ ก่อนที่คนทั้งคู่จะวิ่งออกไปทางต้นเสียงปืนอย่างรวดเร็ว เมื่อเข้าสู่สภาวิกฤตในตอนนี้ผู้หมวดวินโบและทิดหมานที่มีแต่ปืนที่ไร้กระสุนเหล่าผีดิบบูดูที่เหลือรอดจากกระสุนอาคมอยู่3ตัว พวกมันต่างวิ่งกูเข้ามาหาชายทั้งสอง ใจของคนทั้งคู่ในตอนนี้ได้แต่ภาวนาให้ควายธนูของพานเสียงออกมาช่วยเท่านั้น เท้าของคนทั้งสองออกวิ่งควบไปกลางทุ่งนาโดยมีกลุ่มผีดิบบูดูออกไล่ล่าอย่างไม่หยุดหย่อน ซึ่งผีดิบบูดูที่เหลือรอดอยู่นั้นล้วนแต่เป็นชายฉกรรจ์ร่างใหญ่สันทัด แม้ว่าคนพวกนี้ไม่เป็นผีดิบต่อยกันตัวต่อตัวนี่ก็แทบจะสู้ไม่ได้แล้ว แต่นี่ยังเป็นผีดิบที่มีกำลังวังชาเหนือมนุษย์อีก ในขณะที่คนทั้งคู่กำลังออกควบไปนั้น เมื่อทิดหมานหันหลังกลับมามองก็ถึงกับต้องสติแทบกระเจิง เมื่อสายตาที่มองกลับไปพบว่าเจ้าผียอดหวายมันได้ออกวิ่งไล่ติดตามมาพร้อมกับสมุนของมันด้วย แย่แล้วล่ะครับหมวดไอ้ผียอดหวายมันออกไล่ล่าตามมาแล้วครับ ทิดหมานหันกลับไปมองปากก็พูดไปด้วยเท้าก็วิ่งไปด้วย วิบตานั้นร่างของเจ้าผียอดหวายมันก็ออกแรงวิ่งไล่กวาดคนทั้งสองไป โดยที่มันเปลี่ยนท่าทีการวิ่งของมันจากการวิ่งด้วยสองเท้าเป็นการวิ่งด้วยสี่เท้าแทนราวกับมันเป็นหมีควายเสียนี่กระไร เมื่อชายทั้งสองออกควบจนกระทั่งจะพ้นจากเขตทุ่งนาเข้าสู่ไร่ข้าวโพดที่ชาวบ้านปลูกไว้ พลันในอึดใจนั้นกลุ่มของผู้กองเริงที่แอบดูอยู่บังตัวอยู่ในไร่ข้าวโพด ระเบิดแท่งที่เหลือติดตัวผู้กองเริงสองแท่งนั้นถูกอ้ายหนุ่ยจุดสายชนวนด้วยก้นบุหรี่ที่ยืนเร่งควันขโมงอยู่ ระเบิดแท่งลูกนั้นพุ่งแหวกอากาศไปปะทะร่างของไอ้ผียอดหวายอสุรกายแห่งป่าดงหวายทันที ตูม เสียงระเบิดดังขึ้นสนั่นท้องทุ่งร่างของมันกระเด็นไปตามแรงอัดของลูกระเบิด ล้มกิ้งม้วนไปบนพื้นดินกลางทุ่งนา และแล้วปืนของผู้กองเริงและอ้ายหนุ่ยก็รีบประทับบ่ายิงสำทับ ปล่อยกระสุนอาคมไปยังร่างของผีดิบบูดู ลูกสมุนของมันอย่างไม่ยั้งปิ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 ้ง ร่างของผีดิบบูดูเหล่านั้นเมื่อต้องกระสุนปืนอาคมร่างของพวกมันก็เกิดเป็นไฟลุกขึ้นท่วมร่างกรีดร้องอย่างโหยหวน ผู้หมวดวินโบและทิดหมานจึงรีบควบเข้าไปหาผู้กองเลิงที่ยืนอยู่ตรงชายไร่ข้าวโพดทันที ทว่าร่างของเจ้าผียอดหวายที่ล้มฟุบอยู่นั้นมันค่อยๆพยายามลุกขึ้นอย่างทุลักทุเลโดยมาดหวังจะเข้ามาเล่นงานคณะกลุ่มคนอีกครั้ง แต่มันก็ช้าไปเมื่ออ้ายหนุ่ยรีบยกปืนคาบินเข้าประทับบ่าแล้วกดไกส่งกระสุนทันทีสองนัดติด เปี้ยงเปี้ยง เจ้าผียอดหวายมันผ่าเล็กน้อยเมื่อต้องกระสุนดังกล่าว แล้วระเบิดแท่งก็ถูกผู้กองเริงขว้างระเบิดลูกที่เหลือ อันเหลืออยู่เพียงแท่งเดียวนั้นขว้างใส่ไปยังเจ้าผียอดหวายตูม แล้วร่างของเจ้าผียอดหวายก็กระเด็นตามแรงอัดระเบิดอีกเป็นคำรบที่สอง กระสุนปืนผมไม่เหลือเลยครับอ้ายหนุ่ยรีบเอ่ยขึ้น ของผมก็หมดแล้วพานผู้กองหนุ่มรีบเอ่ยบอกเช่นกัน พันที่หมานจึงรีบเอ่ยขึ้นมาว่า ของผมและผู้หมวดตอนนี้ก็ไม่มีกระสุนปืนเลยครับเพราะกระสุนปืนที่ติดตัวเรามาตอนออกมากับนายบ้านก็เอามาแค่พอยิงครับ กระสุนปืนที่เหลือก็อยู่ที่เป้สะพายนั่นแหละครับ จบคำพูดของที่หมานผู้กองเริงถึงกับหน้าถอดสีพางเอ่ยมาเบาๆว่า เอาเป็นว่าพวกเรารีบหนีมันเข้าป่ากระโพดนี้เลยนะ ระเบิดแค่นี้ทำอะไรมันไม่ได้หรอก แล้วทั้งคณะก็วิ่งเข้าป่าข้าวโพดอย่างรวดเร็ว โดยหวังใช้ความหนาทึบของใบข้าวโพดในไร่แห่งนี้เป็นที่แอบแฝงเร้นกายเพื่อให้หลุดพ้นจากสายตาของเจ้าอสุรกายนั้น ทันทีที่ร่างใหญ่ทะมึนของเจ้าอสุรกายแห่งป่าดงหวาย เมื่อมันยันร่างขึ้นได้ หลังจากที่ถูกระเบิดนั้นมันก็รีบมองหากลุ่มคนที่มันต้องการตัว บัดนี้กลุ่มชายฉกรรจ์ทั้งหลายต่างออกควบเข้าไปในไร่ข้าวโพดของชาวบ้านเลียบตีนเขา แต่ละคนนั้นต่างแบกปืนที่ไร้กระสุนเป็นประหนึ่งดั่งไม้ขว้างกาขว้างนกเท่านั้น เสียงหวีดร้องอันแหลมคมของเจ้าผียอดหวายดังขึ้น ด้วยเพราะความที่มันโกรธแค้นชาวคณะ ร่างอันใหญ่ปกคลุมด้วยขนของมันออกวิ่งตามติดเหล่าคณะในป่าข้าวโพดในทันที หลังจากที่มันตั้งหลักได้ในร่องข้าวโพดอันพอเป็นช่องทางให้ชาวคณะหนีตายออกวิ่งควบไปได้ แต่เมื่อชาวคณะลองเหลียวหันหลังกลับไปดู ก็พบเพียงแต่สายตาแดงกรุ่นที่ออกติดตามไล่หลังมาที่อยู่ห่างๆออกไปพอประมาณทำให้ชาวคณะต้องเร่งสับฝีเท้าเข้าไปอีก ท่ามกลางไร่ข้าวโพดที่หนาแน่นไปด้วยข้าวโพดที่ยืนต้นอย่างปกคลุมอยู่ ที่ร่องกลางไร่มันคือเส้นทางที่ทั้งคณะออกวิ่งควบไปนั่นเอง พวกเราเร่งฝีเท้ากันหน่อย ผู้กองเริงรีบเอ่ยขึ้นในขณะที่ออกสับเท้าวิ่งอยู่ ถ้าเรายังขืนวิ่งอยู่บนล่องทางข้าวโพดนี้เสร็จมันแน่นอนครับผู้กอง อ้ายหนุ่ยรีบเอ่ยบอกเสียงดังในขณะที่กำลังออกควบตามมาติดๆแล้วนายพานแห่งไซยบุรีจึงเอ่ยสำทับออกมาอีกว่า ผมว่าพวกเรารีบมุดป่าข้าวโพดนี้กันเถอะครับถ้าแยกทางกันยังจะพอมีโอกาสรอดได้บ้าง จบคำพูดผู้กองเริงจึงรีบบอกในขณะที่วิ่งไปว่า เอาเป็นว่าผมกับพาหนุ่ยจะไปอีกทางผู้หมวดกับไอ้หมานก็ไปอีกทางนะ สิ้นคำสั่งผู้กองหนุ่ม ทุกๆคนที่กำลังออกควบอยู่รีบเอ่ยรับก่อนที่ทุกๆคนจะรีบแยกย้ายมุดร่างเข้าไปในป่าข้าวโพดนั้นอย่างรวดเร็ว โดยที่อ้ายหนุ่ยมุดร่างตามไปกับผู้กองเลิงและหมวดเรนโบว์ได้มุดตามไปกับทินหมาน โดยที่ทุกๆคนหวังจะใช้ความหนาทึบของป่าข้าวโพดแห่งนี้เป็นที่แอบแฝงเร้นกายจากกรงเล็บและคมเขี้ยวของเจ้าผียอดหวายตนนี้ หากแต่ก็หนีตายมัวแต่วิ่งตามร่องทางเท้าคงมิอาจหนีพ้นจากมันอย่างแน่นอน ฝ่ายเจ้าอสุรกายผียอดหวายเมื่อมันออกไล่ล่าคณะมาที่ร่องทางเท้ากลางป่ากระโพด ทันทีที่มันควบตามออกมาจนพ้นจากทางโค้งบางตา เมื่อมันควบออกมาจนพ้นทางโค้งกลางไร่ข้าวโพดแห่งนั้น ทว่าในตอนนี้ร่างของกลุ่มคนที่มันทำการออกไล่ล่า ก็กลับกลายอันตรธานหายไปเสียแล้วภายใต้ป่าข้าวโพดที่รกทึบ ในตอนนี้ทุกๆคนต่างหมอบร่างอยู่แนบกับพื้นดินผสมผสานกับเสียงหายใจที่แผ่วเบา ต่างจดจ่อสายตาทอดออกไปเบื้องหน้า ได้ปรากฏเห็นเท้าที่ใหญ่โต ของเจ้าอสุรกายตัวนี้มันได้ออกเดินทอดน่องมาบนร่องทางเท้าช้าๆ กลิ่นสาบสางของมันเหม็นตลบเหงื่อเม็ดข้าวโพดต่างไหลพังพูออกมาจากใบหน้าของหมวดวินโบและทิดหมานที่หมอบร่างบังกายอยู่ในป่าข้าวโพด เคเช่นกับผู้กองเริงและอ้ายหนุ่ยที่หมอบเคียงกันอยู่อีกฟากป่าข้าวโพด ใจของทุกๆคนเต้นตูมตาม ได้แต่ภาวนาขอให้พรานเสียงรีบปล่อยวัวธนูออกมาช่วย ร่างของเจ้าผียอดหวายมันได้เดินดูลาดเลาไปเรื่อยๆ และแล้วมันก็เดินผ่านในบริเวณที่กลุ่มคณะหนีตายแอบบังตัวอยู่ มันได้เดินออกไปตามทางร่องเท้าในป่าข้าวโพดไปเรื่อยๆ พลางส่งเสียงหวีดร้องด้วยความโมโหที่มันปล่อยให้ชาวคณะหนีรอดไปได้ ด้วยเพราะความโชคดีหรืออะไรทำให้กลิ่นกายของทุกๆคนรอดพ้นจากจมูกของมันไปได้อย่างไม่น่าเชื่อ คณะหนีตายต่างเงียบกริบอยู่ภายใต้ใบข้าวโพดที่ปกคลุมอย่างหนาทึบ คงเพียงภาวนาในใจให้มันเดินเตลิดไปให้ไกลจากบริเวณนั้น เสียงฝีเท้าของเจ้าอสุรกายผีป่า มันออกย่ำไปเรื่อยๆและเสมือนว่ามันได้เตลิดไปจากจุดที่พวกเขาเร้นกาย ชั่วอึดใจนั้นเมื่อคะเนได้ว่าเจ้าผียอดหวายมันได้มุ่งหน้าเตลิดไปไกลแล้ว ผู้กองเรงและอ้ายหนุ่ยก็ค่อยๆคานกายหมอบต่ำมุ่งโฉมหน้าตรงมายังจุดที่ผู้หมวดวินโบและทิดหมานแฝงเร้นกายอยู่ ทันทีที่มาถึงผู้กองเริงจึงกระซิบออกไปเบาๆว่า เราจะเอาอย่างไรก็ดี จะหนีมันไปหาพวกเราไหม สิ้นเสียงกระซิบผู้กองหนุ่มผู้หมวดวินโบจึงตอบกลับมาเบาๆว่า ผมว่าเราหนีไปเข้าป่าดงดาดที่พวกนายบ้านกำลังเข้าไปหลบนั้นเถอะครับ อย่างน้อยๆพวกเราก็อยู่ที่นั่นแน่นอน อยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วครับ ถ้าเกิดมันวกกลับมาพวกเราเห็นท่าจะแย่แน่ๆ จบคำพูดผู้หมวดหนุ่มทิดหมานรีบกระซิบตอบมาว่า เอาอย่างว่านี่แหละครับอาศัยช่วงมันเผลอนี่แหละเราวิ่งตัดทุ่งไปก็คงเข้าป่าหนาดทันแน่นอน สิ้นคำพูดไปพวกเรารีบวิ่งตัดทุ่งไปหาพวกเราเลย สิ้นคำสั่งผู้กองหนุ่ม ทุกๆคนต่างรีบหมอบคลานมาเรื่อยๆเพื่อมุ่งตรงไปยังร่องทางเท้ากลางป่าข้าวโพด กลุ่มคนหนีตายค่อยๆคลานต่ำแฝงต้นข้าวโพดมาเรื่อยๆ และเมื่อทุกๆคนคลานมาถึงทางเท้าอันพอจะทำให้ทั้งหมดออกวิ่งไปได้ ทุกๆคนต่างรีบยันกายขึ้นยืน แล้วชายทั้งสี่ก็ออกควบไปยังร่องทางเท้ากลางป่าข้าวโพดอย่างรวดเร็ว โดยที่มือของทุกคนก็แบกปืนออกควบจำเอา โดยที่จุดหมายคือมุ่งหน้าเข้าหมู่บ้านเพื่อจะไปอาศัยหลบเจ้าผียอดหวายในป่าหนานั่นเอง เสียงฝีเท้าของชายทั้งสี่ออกควบสับเท้าซอยถี่ยิบเพื่อเร่งความเร็ว ทว่าเสียงที่ปรากฏแม้เพียงนิดเดียวนั้นก็ทำให้เจ้าอสุรกายตัวนี้มันรู้สึกตัว พันได้เกิดเสียงร้องคำรามโฮกของมัน ก่อนจะมีเสียงหวีดร้องของมันดังก้องกังวานขึ้น เสียงหวีดร้องของมันดังขึ้นทำให้กลุ่มชายฉกรรจ์เหล่านี้รู้ตัวทันทีว่า บัดนี้มันรู้ตัวแล้วแน่นอน บ้าเฮ้ยมันรู้ตัวแล้ว ผู้กองเริงอุทานอย่างตกใจเมื่อทอดสายตาออกไปกลางป่าข้าวโพด ได้เห็นร่างใหญ่ดำทะมึนวิ่งลุยไล่ข้าวโพดแห่งนี้เสียงต้นข้าวโพดหักกอบแก๊บ ประหนึ่งดังช้างป่าบุกลงไล่แห่งนี้ เสียงป่าข้าวโพดหักตรงเข้ามาเป็นทาง มันเป็นตัวกระตุ้นให้ทุกๆคนต้องออกแรงควบเป็นทวีคูณ เสียงร้องตะโกนเร่งทุกๆคนดังออกมาจากปากผู้กองเริง ช่วยกระตุ้นให้ทั้งคณะเกิดแรงฮึดท่ามกลางความมืดมิดในเดือนข้างแรม ร่างของชายทั้งสี่คนออกควบไปอย่างรวดเร็ว โดยหันโฉมหน้ามุ่งตรงมายังหมู่บ้าน ทว่ากำลังของเจ้าอสุรกายผีป่าตนนี้ มันมีเกินกว่ามนุษย์ยิ่งนัก มันไล่หลังพวกเรามาแล้วครับอ้ายหน่วยเอ่ยขึ้น ในขณะที่หันหลังกลับมามองและออกสับฝีเท้าไปด้วย เวลานี้กลุ่มคนหนีตายได้ออกวิ่งเข้ามาถึงยังทุ่งนาโล่ง โดยมีร่างทะมึนของผีป่าออกไล่หลังมาตาแดงกรุ่น และมันก็ส่งเสียงหวีดร้องไล่หลังมาอย่างไม่ยอมลดละ ซึ่งมันต้องการที่จะหมายปิดชีพของกลุ่มคนที่จะเอามาสังเวยเป็นอาหารนั่นเอง ขณะที่ทุกๆคนกำลังจะหมดแรงต้องกลายเป็นเหยื่ออันโอชะของมัน กลุ่มของคุณเด่นชาติที่ออกมาจากป่านาดก็มาถึงในเวลาที่ผู้กองเริงกำลังเข้าตาจนอยู่นั้น มาทั้งนี้เลยครับ เสียงคุณจองพบตะโกนเรียกกลุ่มคนหนีตายเสียงดังลั่นพร้อมกับสาดแสงไฟฉายเข้ามา ช่วยให้กลุ่มที่หนีตายอยู่นั้นรู้สึกว่ายังไม่สิ้นหวังในชีวิต และในทันทีที่ทุกๆคนวิ่งมาถึงยังจุดที่คณะตั้งรอรับอยู่นั้น ก็เห็นได้ว่าทุกๆคนกำลังเตรียมตัวประทับปืนเข้าบ่า รอรับสถานการณ์ต้อนรับเจ้าผียอดหวายตัวนั้น ปลอดภัยกันดีนะผู้กอง คุณเด่นชาติเอ่ยขึ้นในขณะที่ยกพานท้ายปืนคาบินประทับบ่าอยู่ ไม่มีใครเป็นอะไรหรอกครับเสี่ยน้อย ผู้กองเริงเอ่ยตอบพางหอบแหกๆก่อนสำทับมาอีกว่า แต่ก็เกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันครับ เพียงอึดใจเดียวร่างใหญ่ทะมึนสายตาแดงขุ่นของเจ้าผีป่าแห่งดงหวายมันก็ออกวิ่งควบเข้าหากลุ่มคนที่ยืนจังกายกปืนประทับบ่ารอมันอยู่ มันได้ออกวิ่งเข้าหาอย่างบ้าคลั่ง พลันเมื่อร่างของมันได้เข้ามาในแนววิถีกระสุนคุณเด่นชาติจึงรีบเอ่ยบอกทุกๆคนมาว่า มันมาใกล้แล้วรีบยิงมาเลย ร่างใหญ่ทะมึนของเจ้าผียอดหวายมันวิ่งมุ่งหน้าเข้าหาเหล่าคณะอย่างไม่รอช้า และมันได้ส่งเสียงร้องคำรามดังกึกก้อง ทันทีที่ร่างของมันตรงเข้ามาอย่างคณะ คุณเด่นชาติจึงรีบเอ่ยบอกคณะเสียงดังลั่น รีบยิงมาเลย เสียงปืนที่ถูกทุกคนประทับบ่ายืนรอท่าอยู่ก็ระเบิดขึ้นดังสนั่นทุ่ง ปิ้ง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  ยิงเข้าไปอย่าหยุดมันทนได้ให้มันรู้ไป เสียงคุณเด่นชาติตะโกนบอกแก่ชาวคณะเสียงดังลั่น ขณะที่ยังยกปืนคาบินประทับบ่าลั่นไกอยู่ ฝ่ายคุณจองภพก็เร่งปล่อยกระสุนปืนพระรามหกอยู่เช่นกัน พร้อมๆไปกับปู่หวดนายก้าและหมู่เคียน ที่เร่งสาดกระสุนปืนอยู่เช่นกัน ปิ้ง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  ลูกกระสุนปืนปลุกเสกงาช้างกำจัดพุ่งเข้าไปยังร่างของอสุรกายตัวนั้นอย่างต่อเนื่อง ร่างมันเสียหลักชะงักกันด้วยกระสุนปืนลงอาคม ปืนทุกกระบอกถูกเรียงหน้ากระดานยิงใส่มันอย่างไม่หยุดหย่อน แต่ทว่าด้วยที่มันเป็นอสุรกายแห่งนักคาถาจึงทำให้ร่างของมันมีความคงกระพันที่จะต้านทานต่อกระสุนปืนเหล่านี้ ด้วยกระสุนปืนที่มีอยู่ในสภาวะจำกัด และแล้วกระสุนปืนของทุกๆคนก็ถูกปล่อยจนหมดแทบทุกกระบอก และแล้วเสียงปืนทุกกระบอกก็เงียบสงบลง ด้วยเพราะลูกกระสุนปืนของเหล่าคณะหมดลงนั่นเอง แต่ทว่าเจ้าอสุรกายผียอดหวายนั้นมันหาได้รับพยันอันตรายจากกระสุนลงอาคมเหล่านี้ไม่ ตอนนี้มันได้ยืนจังก้าเผชิญหน้ากับเหล่าคณะ ยืนจ้องมองมาทางกลุ่มคนด้วยแววตาที่แสนอาฆาตดวงตาสีแดงกุ่นของมันช่างบีบหัวใจของเหล่าคณะยิ่งนัก ปืนที่อยู่ในมือของทุกๆคนในตอนนี้ก็ไม่ต่างไปจากไม้กระบองดีๆนี่เอง เอายังไงดีครับผู้กองกระสุนเราไม่เหลือแล้ว ทิดหมานรีบเอ่ยถามขอความเห็น พันคุณเด่นชาติก็เอ่ยออกมาเสียงดังว่า ผมว่าเรารีบหนีไปที่ป่าหนาดเถอะครับถ้าไม่ไปป่าหนาดตอนนี้เราคงเสร็จมันแน่ๆเลย รีบไปเถอะครับเดี๋ยวผมกับผู้หมวดจะเอาปืนสั้นยิงคุมหลังไว้ให้ จบคำพูดคุณจองพบทุกๆคนต่างพยักหน้ารับก่อนจะรีบหันโฉมหน้าเข้าหมู่บ้าน ไปเลยพวกเรา ผู้กองเริงเอ่ยสั่งการชิงหนึ่งลั่น แล้วทั้งคณะ ก็ต่างพากันแบกปืนออกวิ่งจำเอามุ่งหน้าตรงไปยังป่านาดที่มีชาวบ้านได้แอบรออยู่แล้วนั้น ฝ่ายเจ้าอสุรกายร้ายเมื่อเห็นชายฉกรรจ์ออกวิ่งควบหนี ร่างใหญ่ดำทะมึนของมันก็ทะยานปีพุ่งตรงเข้ามาหาชาวคณะทันที แต่มันยังช้าเกินไปกว่ากระสุนปืนพาราเบลัมในมือผู้หมวดหนุ่มหมวดปินโบรีบระเบิดกระสุนปืนสั้นใส่มันทันที3นัดติดเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง เพื่อเป็นการถ่วงเวลาเจ้าอสุรกายร้ายให้ชาวคณะหนีไปเข้าป่าหนาดนั้นให้ทันเวลานั่นเอง ฝ่ายคุณจองพบที่ด้านหลังสะพายปืนยาวพระรามหกไว้ ก็รีบลั่นกระสุนปืนลูกโม่สำทับออกไป2นัดติดเปี้ยงเปี้ยง เมื่อร่างของเจ้าผีป่ามีอาการชะงักชายทั้งคู่ก็ออกควบตามเหล่าคณะไปทันที ท่ามกลางความมืดมิดกลางทุ่งนาโล่ง คุณจองพบและผู้หมวดวินโบออกจ้ำเอ้าหนีอสุรกายผียอดหวายอย่างสุดแรงเกิด ซึ่งมีกลุ่มของผู้กองเริงออกควบไปอยู่เบื้องหน้า ท้องทุ่งโล่งกว้างในตอนนี้ปรากฏภาพของกลุ่มคนวิ่งหนีอสุรกายร้ายจากป่าดงหวาย อย่างสุดกำลังแรงเกิด ร่างอันใหญ่กำยำของเจ้าผีป่ามันเริ่มออกแรงควบออกวิ่งสี่ขาเข้ามาใกล้เรื่อยๆ มันช่างบีบหัวใจชายผู้วิ่งลังท้ายทั้งสองคนยิ่งนัก คุณจองพบรีบหันหน้ากลับมามองโดยที่เท้าก็ออกวิ่งควบไปเรื่อยๆ ก็เพียงแต่เจอดวงตาที่แดงกุ่นของมัน ออกติดตามมาจนทอดระยะห่างไม่เกิน10 เมตร บ้าเอ้ยมันใกล้เข้ามาแล้ว คุณจองพบอุทานขึ้นขณะที่ออกสับเท้าไปเรื่อยๆวิ่งไล่ติดรั้งท้ายอยู่กับผู้หมวด จนจะหมดแรงอยู่ร่อนๆแล้ว ในพริบตานั่นเองร่างของเจ้าวัวธนูไฟก็วิ่งสวนกลุ่มคณะหนีตายเข้ามา และได้ปรากฏควายธนูสีทองแดงอีกหนึ่งตัววิ่งตามเจ้าวัวธนูไฟมาติดๆร่างของหุ่นพยนต์วัวควายเหล่านั้นมันก็รีบพุ่งเข้าหาเจ้าผียอดหวายนั้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งทุกๆคนก็พอจะคาดเดาได้ว่า บัดนี้พานเสียงได้ปลุกเจ้าวัวธนูไฟและควายธนูแร่ทองของหลวงปู่ช้อยนั่นเอง ทันทีที่หุ่นพยนต์ทั้งสองได้ปรากฏตัวยืนขวางร่างไม่ให้เจ้าอสุรกายออกไล่ล่าชาวคณะ เจ้าผียอดหวายมันก็รีบหยุดในทันทีแล้วมันได้ส่งเสียงคำรามดังโฮก เสมือนเป็นการข่มขวัญหุ่นพยนต์เหล่านี้ที่ยืนจังก้าประจันหน้าอยู่กับมัน